งำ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 เอาพี่บอยไปขายก่อน พี่บอยไปขาย เออโอ้ โอ้ย ไปซื้อกระสุนปืนก่อน ป้าวันอย่าได้แล้วแก้ว โย โอ ลืมเอาพี่บอยไปขายอีกแล้ว ฮะ จับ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  ตบปิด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 ตบตาตบปิดตบปิดตาตาตบปิดตาตาตบตบปิดตาปา อืมเอาหมวกอะไรดีด้าบู เอาหัวละกันนี่หัวไปเลย ซอมบี้ใส่หัวเกาะ ที่อันเป็นตาย
เขาซื้อคบเพลิงมาด้วย
ปะปะปะ เฮ้ยฉันลืมนั่ง วี ไอ พี ดิลืมไม่เอาหมาป่าไปขายเหรอ
นะ
ลืมไม่เอาหมาป่าไปขายอ่ะ
ฉันก็รู้ว่าว่าจะเอาไปขาย
ฉันแบ่งจะเราไปขายแล้ว หมาป่า
ฉันวางคบเพลิงก่อนมันเยอะ
ต้องต้องตะเปตะตะโรรา
อันนี้ดูคบเพลิงอยู่
เดี๋ยวก็เพิ่ง โหเต็มแล้ว
เอ๊ะมาดูคบเพลิง
แล้วเขาเพลิง
อาตีตีตีรอนอนนอ
แล้วเขาเพลิงอ่ะ
ไม่เห็นจริง
ไหน
ไม่เห็นหรอ
โอ้โห ฉันก็นึกว่าภูริให้ฉันก็นึกภูริให้ดูเชื้อเพลิง เอามาติดอะไรอ่ะ
อ๋อ
อะไรทำอะไรไม่ขี่มา
ไม่ไม่ขึ้นมาพี่จะนั่งโต๊ะ วี ไอ พี งาบุรีเอาไปขายอะไรตรงนู้นอ่ะ
เราเราเอามาขึ้นมาหน่อย
อื
เอามาน่ะ
ม จง
ทำไม
ดงมันไม่มาจากเยอะ ภูริระวังภูริวางภูริวางม้าเอาภูริเอาม้าตรงนี้เหรอ
ม้าไม่อยากไปด้วย
ไหน
อะไรมามันดักไปตกดัก
ม้าม้า
ทำไมเหมือนรู้สึกว่าฉันได้ยินเสียงซอมบี้ระเบิดเลยอะ
เฮ้ยภูริอย่าจุด
มาไปกัน อาตีมาตีมาตีนอนอนนออาตีมาตีมาตีมา
เฮ้ยเจอ
นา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 
ฝูงหมาป่ามันนอนตาย
นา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 
เดี๋ยวฉันจะเอาหมาป่าไปให้มันกิน เอา วิ่งมาหาแล้วก็ ซอมบี้มันกินได้ทั้งหมาป่าแล้วก็หมามอย จะบุกอีกครั้ง
ชิ้นส่วนมัน
เอาขาไป แล้วก็ แขนมัน หัวมันอยู่ไหนอันนี้ก็ขามัน เตอปะเตอปะเตอตะปะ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 ตะ ปะชุบ เหลือแขนข้าง ขวากับแขน เหลือแขนข้างขวากับแขน เอ้ยเหลือแขนข้างขวากับหัว
อ๋อใครผิดพลาดก็ใช่
นี่คือฝนตกซะด้วย
ฉันมองไม่เห็นอ่ะ
อู้มองไม่เห็นเลยอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดนะเดี๋ยวรอเช้าก่อน
แล้วมันเป็นอะไรเนี่ย
โอ้ โอ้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  โอ้ขึ้นไม่ได้ยะ เฮ้ยทำไมมันขึ้นไม่ได้วะ
อ้าวทำไมมันมืดจัง
ไป มัน มันมันคืนฝนตกเลย
เฮ้ย เฮ้ย
นี่มันก็จะช่วยกันตด เนี่ยมันก็จะพูด มันคือคันโยก
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ไป รีบมา
หมดอีกรอบแล้ว
เอาทำไมมืดอีกรอบอ่ะ มันมืดอีกรอบอ่ะ ปึ๊บ
ขอโทษนะพี่อ้วน
โอ้ย
ถามตอนนี้เหรอยัง
ไม่ทันแล้ว
ไปแล้ว
เขาจะกินอะไร
เมื่อเราไปบุกหมู่บ้าน แมงมุมตายแล้ว แมงมุมตายแล้ว คิดถึงวันสงกรานต์คลิปสุดท้ายจะวันสงคลิปสุดท้ายจะถึงวันสงกรานต์แต่ถ้าเกิดยังไม่ถึงเม็กซิโกก็ช่าง ฮะ ไปเลยตายฟ้า ตอนไหนมันจะเช้าอ่ะ เช้าแล้วเนี่ย แล้วทำไมมันไม่เช้าอ่ะ
พี่จะเป็นตัวล่อมาเลยล่อมาเลย
อืม ตัวล่อใช่ไหม ไม่รู้เลย
ก็ลงไปข้างล่างแล้วก็วิ่งขึ้นมาเลย
เป็นตัวล่อแล้วล่ะ เป็นตัวล่อก่อน